คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสรุปเนื้อหาสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจง่าย เนื้อหาสาระในช่วงบางตอนของประวัติศาสตร์อาจขาดหายไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ประวัติศาสตร์การล่มสลายของสหภาพโซเวียต ก็ต้องเท้าความไปตั้งแต่ที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง และเข้าสู่ภาวะของสงครามเย็น ซึ่งโลกได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย อันได้แก่ฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย ภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกา และฝ่ายคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของสหภาพโซเวียต ในช่วงสงครามเย็นอเมริกาและสหภาพโซเวียต ต่างก็แข่งขันชิงดีชิงเด่น เพื่อเป็นมหาอำนาจของโลกให้ได้ แต่สุดท้ายในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สหภาพโซเวียต มหาอำนาจที่ต่อสู้กับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนานกว่าหลายทศวรรษ ก็ได้ถึงการล่มสลายในท้ายที่สุด ซึ่งการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนั้นคือสัญลักษณ์ของจุดสิ้นสุดของสงครามเย็น และทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นชาติมหาอำนาจของโลกแต่เพียงผู้เดียว ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีมหาอำนาจแห่งใหม่ ที่จะมาต่อกรกับอเมริกาอย่างเช่นจีนและรัสเซีย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าสหภาพโซเวียตนั้นล่มสลายลงด้วยปัจจัยใดบ้าง การขึ้นสู่อำนาจของมิกาเอล คอร์บาชอฟ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มิกาเอล คอร์บาชอฟ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียตคนใหม่ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองของสหภาพโซเวียต ซึ่งอยู่ในภาวะที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก กอร์บาชอฟเป็นนักการเมืองสายปฏิรูป เมื่อเข้าสู่เส้นทางสายอำนาจ เขาก็ได้มีแนวคิด และได้ตั้งเป้าหมายก็คือการปฏิรูปเศรษฐกิจและปรับปรุงสถานการณ์ทางการเมืองของสหภาพโซเวียตให้มีความทันสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่กอร์บาชอฟไม่รู้นั่นคือนโยบายปฏิรูปประเทศของเขา จะกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้สหภาพโซเวียตถึงจุดจบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นโยบายกลาสนอต เปเรสทอยกา นโยบายปฏิรูปประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองของกอร์บาชอฟที่มีชื่อว่านโยบายกลาสนอตเปเรสทอยกา นโยบายดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยสองนโยบายสำคัญคือ หนึ่ง กลาสนอต มาจากภาษารัสเซียแปลว่าการเผยแพร่ ซึ่งเป็นนโยบายที่ทางการของสหภาพโซเวียต อนุญาตให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการพูด และวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ ในขณะที่เปเรสทอยกา มาจากภาษารัสเซียแปลว่าการปรับปรุงโครงสร้าง เป็นนโยบายในการปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียต เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีการอนุญาตให้มีกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล และยกเลิกระเบียบที่มีความเข้มงวดของรัฐบาลที่มีต่อเศรษฐกิจ แม้ว่ามองผิวเผินแล้วจะดูเหมือนกลาสนอตเปเรสทอยกาจะเป็นนโยบายที่ช่วยเศรษฐกิจและการเมืองของสหภาพโซเวียตให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วนโยบายทั้งสองนั้นก็กลับเป็นตัวเร่งที่ทำให้สหภาพโซเวียตใกล้เข้าสู่สภาวะล่มสลายเข้าเต็มที นั่นก็เป็นเพราะการที่ประชาชนโซเวียตมีสิทธิเสรีภาพทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจก็ได้ทำให้ความฉ้อฉลรวมไปถึงความลับอันดำมืดที่สหภาพโซเวียตพยายามปกปิดเอาไว้มาเป็นเวลายาวนานนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณชน นอกจากนี้ผลพวงของการปฏิรูปยังทำให้ประชาชนโซเวียตรู้จักและเข้าถึงความมีสิทธิเสรีภาพ ดังนั้นพวกเขาจึงมีความต้องการที่อยากให้ประเทศของเขามีสิทธิเสรีภาพ ซึ่งนั่นก็หมายถึงการปกครองแบบประชาธิปไตย ไม่ใช่การปกครองภายใต้เผด็จการของพรรคคอมมิวนิสต์ การล่มสลายของชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออก นับตั้งแต่ที่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด ประเทศในภูมิภาคยุโรปตะวันออก ล้วนอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียต ส่งผลให้ประเทศเหล่านั้นมีการปกครองภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ตามแบบสหภาพโซเวียต แต่เมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อำนาจของสหภาพโซเวียตในภูมิภาคแห่งนี้ก็ได้หมดสิ้นลง เปิดโอกาสให้ชาติต่างๆเหล่านี้ เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบคอมมิวนิสต์มาเป็นระบบประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่มสลายของเยอรมันตะวันออก และการทุบทำลายกำแพงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกได้ถึงกาลประวัติศาสตร์แล้ว การแยกตัวของชาติสมาชิกในสหภาพโซเวียต ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ชาติคอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันออกล่มสลาย ชาติสมาชิกของสหภาพโซเวียต ไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนีย ลิทัวเนีย ลัตเวีย ยูเครน อาร์เมเนีย มอลโดวา รวมไปถึงจอร์เจีย ได้ประกาศแยกตัวจากการเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียต เนื่องจากชาติเหล่านี้ต่างก็รู้ดีว่าสหภาพโซเวียตนั้นใกล้ล่มสลายเต็มทีแล้ว ความแตกแยกภายในพรรคคอมมิวนิสต์ นับตั้งแต่ที่มิคาเอล คอร์บาชอฟได้เข้าสู่ตำแหน่งในฐานะผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต ก็ได้ทำให้มีกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอนุรักษ์นิยมและกลุ่มที่ต่อต้านการปฏิรูปประเทศ มีความไม่พอใจในตัวกอร์บาชอฟเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ในช่วงเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์ได้ทำการรัฐประหารเพื่อโค่นล้มอำนาจของกอร์บาชอฟ แต่การรัฐประหารในครั้งนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เนื่องจากการต่อต้านอย่างรุนแรงของประชาชนโซเวียต ที่ไม่ต้องการให้ประเทศกลับไปสู่การเป็นเผด็จการอีกครั้ง หลังจากรัฐประหารที่ล้มเหลว กอร์บาชอฟก็ได้ทำการลดอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์จนแทบจะไม่เหลืออำนาจอีกต่อไป ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กอร์บาชอฟจะลาออกจากการเป็นผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต ส่งผลให้สหภาพโซเวียต อดีตมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงกาลอวสานในที่สุด ก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ